นี่ครับ 7:47 น.นะครับนี่น้ำค้างน้ำหมอก ยังแรงอยู่เลยนะครับ 7:47 น.น้ำค้างน้ำหมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ นู่นนะครับด้านหน้า ข้างหน้านี้จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
มาที่เมื่อคืนนี้ ตอนมา เลยบอกว่า
มี นี่น่าจะเป็น ท่านเดินด้านหลังพระอาจารย์ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ครับที่ มองไปนี้ไม่ใช่ควันไฟนะครับเป็นหมอก รถต้องได้เปิดไฟขับ ก็เป็น
ท้องมันเย็บเนาะ ท้องไปเย็บ ตูนนะครับ ตามมืออย่างเลยแค่ไปตามระบบของแพทย์ ถ้าแง่ลงไปแล้วมี เลือดเนี่ยมันซึระคายเด้เจ็บเด้ของเราตามซึไหลลงไปเลย มันมีแนวข้าวถูกไหมถ้าเกิดเป็นแผลมันยังแสบเด้ แต่เจ็บพอเป็นอาทิตย์นี้ครับ แล้วลูกตาโตเป็นนะ แต่กระเพาะจะอ้วน
โอเคมากเลย
เหล้าขาวหลาย
มันยา มันยา
ครับก็ถ่ายบรรยากาศนะครับได้ทำให้ยายทำได้รับชม เมฆ หมอก นะครับ
อันนั้นโอเคเขา สม่ำเสมอไงเป็นอย่างนั้น
ลืม นะครับพระอาจารย์ท่านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านมา ท่านชื่อพระอาจารย์แก้วนะครับ ท่านมาร่วมเดิน มาร่วมเดินกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ หลวงตาบุญชื่นนั้นก็ ดูว่าท่านมีโทรศัพท์ไหมมีปัจจัยไหมนะครับเนาะ แล้วก็พาพระอาจารย์แก้วนะครับได้
เรา วิ่งไป
อธิษฐานนะครับธุดงควัตรนะครับ แล้วก็ ออกเดินธุดงค์นะครับ
เดิน มาราธอนกันเนาะ 21มีฮาล์ฟมาราธอนเลยนะคะ 21.5
ครับก็ผมก็จะให้ ญาติธรรมได้เห็นภาพบรรยากาศด้านหลังด้วยนะครับว่าพี่น้องที่ท่านมาวันนี้ เยอะแค่ไหนนะครับ นี่ก็ ญาติธรรมที่ท่านเดินร่วมส่งหลวงตาบุญชื่นนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ยามเช้าๆนะครับ ก็มีพี่ทหารพราน36นะครับมาเหมือนเดิม นะครับเนาะ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนี่ หาแล้วนะครับตัวเล็ก น่าจะหนาวนะครับ นี่ นะครับเนาะ ก็เป็นภาพบรรยากาศ นะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับเป็นเมฆเป็นหมอก นะครับตามธรรมชาตินะครับของภูเขานะครับ ทางนี้นะครับเนาะ ถนนเส้นนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ญาติธรรมท่านร่วมส่งหลวงตา มาด้วย พี่ส่งถึงไหนครับเนี่ย ส่ง ถึงช่วงเที่ยงไหมหรือว่าตอนเย็นเลย
ตอนเช้านี่แหละ
ฮะ
ส่วนตอนเช้านี่
อ๋อส่งในตอนเช้าครับผม ส่งถึงช่วงตอนเช้า ตัวเล็กก็มาด้วยนะครับเนี่ยกี่ขวบแล้วนะครับเนี่ย
2 ขวบกว่า
2 ขวบกว่านะครับนี่ มาด้วยนะครับหนาวไหมตัวเล็กหนาวไหมเนี่ย
หนาวครับ ไม่หนาวนะไม่หนาวร้อนมากเลย
<laughs> โอ้ยผมหนาวเลยครับเนี่ย ตัวเล็ก2 ขวบกว่าๆนะครับ
ไป
ได้เดินร่วมส่งหลวงตานะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าครับ ที่หมอก นะครับน้ำหมอกน้ำค้าง นะครับเนาะ ตอนนี้จะลงด้านล่างนะครับ
ฮะ
นี่นะครับน้ำหมอกนะครับนี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม